ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์อดีตเคยทำให้รวยนะคะ
ครับ
รัตมณี channel เฮฮาพารวย แล้วก็ช่องน้องเบลพารวยจ้ามื้อนี้
ครับยินดีต้อนรับครับ
จ้า ขอโทษอาจารย์หลายๆเด้อจ้าที่เพิ่งจะได้โทรมื้อนี้ ตอนนี้ก็มีน้องเบลคนเดียวเด้อจ้า
ครับ
ไอ เฮฮากับรัตมณีเพิ่นออกไปถ่ายทำข้างนอกจ้า
อ๋อครับผม
<laughs> น้องเบลสิสัมภาษณ์คนเดียวมื้อนี้จ้า
ครับ
เลขอาจารย์เข้ามาจากงวดแล้วจ้าอาจารย์
ก็12งวดครับ
12งวด
ครับ
ติดเป็นเขาจับคู่เขาวิ่งหรือว่าเขาแบบใดจ้าอาจารย์
ได้เข้า3ตัวครับ2ตัวครับ
อ๋อ เขาเป็นจับคู่3ตัวบ้าง2ตัวบ้างแม่นบ่จ้างวดที่แล้ว
ครับ เลขผม
จ้าอาจารย์เว้าเลยเลยจ้า
เลข งวดที่แล้วก็ได้3 3ไอ้372ครับ
งวดที่แล้ว372ตรงๆเลยติจ้า
งวดก่อนน่ะก็ มันออก935ก็แม่นครับก็ออกเข้าตรง
ก็ได้ตรงๆเลยบ่ได้เป็นโต๊ดแม่นบ่จ้าเป็นโตตรงเลย
ครับเพราะเลขผมมันบ่แม่นเลขไอ้ มันเป็นเลขมันเป็นเลขสถิตินะครับผมเบิ่งการออกของมันมันเป็นยังไง
อาจารย์คำนวณเองเฮ็ดเองมาโดนหรือยังจ้า
ก็ ประมาณ20กว่าปีครับตั้งแต่สนใจมา
เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะจ้า
ครับ
อาจารย์ซอยบอกแหน่จ้าว่าเป็นหยังอาจารย์คือใช้ชื่อว่าอดีตเคยทำให้รวยจ้าเพื่อ FC เพิ่นอยากรู้
อ๋อ แต่ก่อนผมก็เคยมักซื้อเลขนะครับเพราะว่ามัน ซื้อแต่มันก็บ่ถูกมันก็บ่ถูกมันเป็นหยังมันคือบ่ถูกนะครับผมก็มาเบิ่งว่ามันเป็นเพราะหยังนะ
จ้า
เป็นเพราะว่าโชคชะตาของเราหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเราบ่รู้วิธีการออกหรือว่าจั่งใด
จ้า
ก็เริ่มสนใจมาออกวิธีเวลามันออกก็เริ่มเบิ่งว่ามันออกแบบไหนลักษณะแบบไหน
จ้า
มันออกหลักหน่วยเลข1ถึง0นี่เวลามันออกแบบไหนเราก็เริ่มจับจุดมาหลายปีคำทางมาเรื่อยนะครับกว่าเราสิรู้ว่ามันออกแนวไหนนะครับ
จ้า
เริ่มสนใจมาเรื่อยแต่อีกอย่างเราก็ สนใจเรื่อง การคำนวณมาแล้วครับ
อาจารย์ก็เลยใส่ชื่อว่าอดีตเคยทำให้รวย
ครับ
ที่มา
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยซื้อแล้วมันก็บ่ถือมันก็เฮ็ดให้เราเสียตังค์ไปบ่แม่นน้อยๆนะครับ
จ้า
พอเราเริ่มติดตามมาเรื่อยเรารู้ว่าเลขอะไร เคยถือเราก็เลยเอาตรงนั้นมาเป็นจุดครับ
อดีตเคยทำให้รวย
แม่นๆครับแค่นี้นะครับ
จ้างวดนี้อาจารย์ก็มีแนวทางแล้วนะจ้ะเห็นส่งมาทางไลน์ให้อยู่แต่ว่าก็เพิ่งจะได้โทร
ครับผม
มื้อนี้
ครับครับ
แนวทางมื้อนี้
เอาไม้ก็ได้ครับ
จ้าแนวทางมื้อนี้อาจารย์ก็ให้แยกบนแยกล่างบ่จ้า
แม่นครับแยกบนแยกล่างเลยครับบนล่างบนบนบนล่าง
แยกบนแยกล่าง จ้าพร้อมแล้วจ้าอาจารย์
ครับบนก็6กับ7ครับอีก
วิ่งบนอีหยังก็จ้าเสียงมันขาด
6กับ7ครับ
วิ่งบน6กับ 7 จ้า
6กับ7 6 กับ7แล้วก็9อีกตัวหนึ่งครับ
6 7แล้วก็9
ครับขาดบ่ได้คือ9กับ7มันสิมาประจำครับ ขาดบ่ได้ครับ
อืม แม่นอยู่จ้าสถิติ7กับ9นี่มาบ่อยมาก
เบิ่ง เลยครับ ในรอบที่นาที่เด็กออกมาก่อน 4-5 ปีมานี่ออก เฮ็ดให้ผมนี่ ผิดสังเกตอยู่ว่าสิมาออกตัวเก่ามันสิมอกมันผลตรงๆมันจะมาออกแบบที่ว่า
จ้า
ตัวนะครับมันแบบว่ามันซับขาหลอกให้เฮางงนะให้เฮาเผลอมันก็ปีนทันทีเลยนะครับ
จ้า
แบบนี้ผมเจอมา3งวดที่ติดละ
จ้าอาจารย์ วิ่ง
เอา3ตัวครับ
วิ่งบน6
3ตัว
7แล้วก็9จ้าอาจารย์
ครับครับผม
ต่อไปจ้า
ครับ3ตัว066ครับผม
3ตัว
นะ
066
ครับเห็นเด็กเป็นจังไง
066
ครับครับ
จ้า
86 860
860
629
629
ครับ07
อันใดก็จ้าเสียงขาด
07ครับ
007
ครับผม
จ้า
04
สองตัวบนบ่จ้า
ครับไป3ตัว3ตัวครับ
ตัวใดก็จ้ามันเสียงขาดไหมจ้าเสียงขาดขาด
504
504
ผม
แม่นบ่จ้า
แมน
เสียงเป็นเสียงขาดขาดไหมจ้า
ครับ
504หนูคือสิเขียน540เนาะ504จ้า
045ทีนี้
045
ครับผม
จ้า
แล้วก็049
049
แล้วก็315ครับ
315
ครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดมันบ่จ้าอาจารย์
4 5 6ครับผม
จ้า ต่อไปจ้า
ต่อไปเอาล่าง
สองตัวบนมีบ่จ้าเอาบนก่อนก็ได้เป็นมันจะเป็นชุด
สองตัวบนให้พี่ตัดออกมาเองนะครับเพราะมัน
ให้ตัดเองบ่จ้าให้ FC เพิ่นตัดเองบ่ว่า
ครับตัด แม่นๆครับตัดออกมาเองเลยนะ
อาจารย์สิเน้นสามตัวแม่นบ่จ้าส่วนมาก
สองตัวล่างกับนี้ครับ
จ้าเอาสองตัวล่างเนาะจ้าซั่น
สองตัวล่างนี่วิ่ง2กับ4 3อีกตัวนึงครับ
วิ่งล่าง2 4 3
ครับ
จ้า
2 3ครับผม
จับคู่
ครับ2 3
2 3
2 4ครับ
2 4
2 6ครับ
2 6
4 9ครับ
4 9
6 1ครับ
6 1
8 2
8 2
4 0ครับ
อันใดก็จ้า
0
40
ครับผม
จ้า
70ครับ
70
ก็47ครับสุดท้ายครับ
47ส่วนใหญ่เลขอาจารย์ต้องกลับบ่จ้าล่าง
เป็นออกตรงครับบริครับ
ออกตรงๆเลยบ่จ้าบ่ต้องกลับ
ครับ
สองตัวบนนี้ก็ให้ FC ไปตัดเอาจากสามตัวนี่แม่นบ่จ้า
ครับผมบ่ปิบอยากตัวไหนเพราะว่ามันเด็กมันเสมอกันครับ
กะเดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขก่อนเด้อจ้า
ครับผม
วิ่งบน6 7 9 3ตัวนะคะมี0 6 6 8 6 0 6 2 9 0 0 7 5 0 4 0 4 5 0 4 9 3 1 5ถูกบ่จ้า
ครับผมถูกต้องครับ
สองตัวล่างมี2 3 2 4 2 6 4 9 6 1 8 2 4 0 7 0 4 7ถูกบ่จ้า
ครับถูกต้องครับ
วิ่งล่างมี2มี4มี3อาจารย์มีตัวเน้นให้บ่จ้าจะขีดเส้นใต้
ครับผม ครับผม
มี ตัวเน้นบ่จ้า
ถ้าให้ว่าชอบผมก็ชอบไป ชอบ24ครับ
24ล่างแม่นบ่จ้า
ครับแต่ว่า เลขมันก็100%มานะครับผมก็ เลข100%ครับ
24 ล่าง
หมด ครับ
ชุดเดียวบ่จ้าที่อาจารย์ มัก
23ครับ
23 24
26
23 24 26
49ครับ
49
82ครับ
82หาชุดเนาะจ้ะที่เน้นเป็นพิเศษ
ครับหาชุด
แล้วก็3ตัวบนอาจารย์ชอบตัวใดที่สุดจ้า3ตัวบน
3ตัวบน860ครับ
มัก860ที่สุดเนาะจ้า
พิเศษแน่ก็77ครับ
อันใดก็จ้า
077นะครับที่ผม ให้น้ำหนักมาไปอีก
หนูคือบ่มี077จ้ะคือมีแต่007
007นะครับแมนอยู่
<laughs> 007เนาะจ้ะให้น้ำหนัก
ครับ
แน่
แล้ว066ครับตัวหนึ่ง
จ้า066เนาะ อาจารย์ก็เฮ็ดมา20กว่าปีแล้วก็เข้ามาตลอดเนาะจ้ะ3โต2โตจั่งซี้
045ตัวหนึ่งครับผม
จ้า
ตัวนี้สำคัญพิเศษเนี่ย
04 เป็นหยังจ้ามักกว่าหมู่บ่
<laughs> ผมไปได้ลอตเตอรี่มา3ใบ
ได้ลอตเตอรี่มา3ใบ
ครับผม24พวก24 23เนี่ยผมก็ซื้อลอตเตอรี่ ไปอย่างละ3ใบครับ มันหาบ่ค่อยได้นะครับเรียกอะไร ผมก็เฮ็ดงานก็เลยบ่ได้มีเวลาไปหา
มื้อนี้อาจารย์หยุดบ่จ้าหรือว่าเฮ็ดงานอยู่รบกวนบ่จ้า
อ๋อผม ไอ้ เขางานตอนแรกนะครับเฮ็ดงานของเจ้าของเอง
โอ้จ้าจ้า
ครับ ส่วนตัว โอเค
ท้ายคลิปแล้วจ้าอาจารย์ มีหยังจะฝากถึง
ครับผม
FC ที่กำลังรับชมคลิปของอาจารย์อยู่ตอนนี้บ่จ้า
อ๋อก็ให้ไปลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะจ้า
ครับลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจังไดครับ ผู้อื่นเขา ครับ
อาจารย์มั่นใจมากน้อยเพียงใดจ้างวดนี้
100% นะครับ
100% เนาะจ้า
ครับผม
อาจารย์อดีตเคยทำให้รวยนะคะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณอาจารย์หลายๆเด้อจ้างวดหน้าก็ตามต่อกันอีกคือเก่าเนาะ
ครับผม
<laughs> จ้าขอบคุณอาจารย์หลายๆจ้า
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ลำด้วยเด้อครับ
จ้าสาธุก็ให้ FC ร่ำรวยคือกันก็ให้
ครับ
อาจารย์ร่ำรวยคือกัน
ช่องน้องเดียวพารวยลำด้วยครับลำด้วยคือสมศรีครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ